ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันศุกร์นะคะวันนี้วันที่ห้านะคะเนาะ วันที่ห้า มกราคมนะคะหกเจ็ดนะคะวันนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่มินบุรีนะคะ ของคุณแม่มินบุรีนะคะ เลขนะคะ เลขบนนะคะ อันเก่านะคะ อันเก่าของคุณแม่นะคะ เข่าเตเข่าซีนะคะ เข้าซีนะคะ เลขติดนะคะ บอเขานะคะ เขาแต่เลขวิ่งนะคะเนาะนะคะ แล้วเลขหลักร้อยนะคะ หลักร้อย หลุดนะคะ หลักร้อยหลุดนะคะ คุณแม่จับให้นะคะ มีแต่ ซีนะคะ แต่ว่าบ่มีซีซีเนาะค่ะเนาะนะคะ พอคุณแม่เพิ่นก็ว่าเด่นเด่นที่สี่นะคะ อันนี้ ร่อง ของคุณแม่นะคะ เนี่ยตัวร่อง แล้วก็โค้งสุดท้ายของคุณแม่ก็มีนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ คุณแม่ก็ให้มาสี่นะคะ ให้มาสี่ ล่างให้มาเจ็ดนะคะเจ็ดนี่หลุดนะคะ เพราะว่าคุณแม่ให้โค้งสุดท้ายสี่นะคะนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อกันแล้วกันนะคะ คุณแม่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่แอดแดวมาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เอาไปเบิ่ง เป็นแนวทางนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะเนาะนะคะ การบ่เสียเวลาเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางจากคุณแม่เด้อนะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ แม่เกดนะคะ ไปเบิ่งกันเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากเลยเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนะคะแม่เกดคนมักเลขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขแนวทางนะคะ จากทางช่องเด้อนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ เพราะว่าวันที่สิบหกตรงกับวันคู่นะคะ สิบเจ็ด มกราคม สองห้า หกเจ็ดนะคะ สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกเจ็ด ให้มานะคะ คุณแม่มินบุรี คุณแม่เพิ่นก็ได้มาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ สูตรคำนวณของคุณแม่นะคะเนาะ บนวิ่งนะคะ บนวิ่ง เก้ากับเจ็ด เด่นที่เก้า โอ้ขนมปังหันใจแห้งว่าสันมึง เก้าเลขติดนะคะ เลขติด หนึ่งสองสี่ห้าแปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด หนึ่งสองสี่ห้าแปด บนหน่วย หน่วยบน ห้ากับเก้า หลักร้อย หลักร้อย สี่หกเจ็ดเก้า สี่ หก เจ็ด เก้า กันสอง ให้ดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ จับคู่นะคะ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เลขสามตัวนะคะ จับให้ สี่เก้าสี่ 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 สี่เก้าห้า สี่ เก้าแปด ก็ หกเก้าห้า หกเก้าห้า เจ็ด เก้าเจ็ด สองเก้าห้า ค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็คือเก้าห้านะคะ ของคุณแม่มีนบุรีนะคะเนาะนะคะ ท่านใดมักกะจัดนะคะ ท่านใดขัดกะผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ กับตัวเลขนะคะ ที่ว่าเฮามักนะคะ คันตัวเลขถูกอกถูกใจเฮาถึงจัดนะคะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ